โอ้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  ดึง ดึง อย่าตรงไปเนอะ
แม่ไปแล้วนะลูก เร็ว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  มองหาแม่ หนูไปก่อนเร็ว ไปก่อนเร็ว เร็ว
จึง จัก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 วิ่งเร็ว มันหนักท้องอะลูก วิ่งไม่ไหวมันหนักท้องมันไงวิ่งนานไง กินเนี้ยหอบแอ๊กแอ๊กแอ๊กเนี่ย
เดี๋ยวแม่ไป เดินไปก่อนเลยลูก ไปเร็วเดินเดินหยุดหยุดอะแล้วอะ เร็วเร็วเร็วพ่อพ่อไปแล้วเร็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 ว เร็ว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  พ่อพ่อไปเร็ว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  โอ้แม่ไปละแม่ไปละ อ๋อแม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ โอ้แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเร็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 วใจ ใจ เร็ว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  ใจ
นี่นี่ไปอยู่นี่
ไปแล้วนะ
ยิงยิงยิง มาแม่
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยจริงแม่
วิ่งเบี้ยวด้วยนะ วิ่งเบี้ยวด้วยติดเชือก เหนื่อยไหมครับ
วิ่งวันแรกเหนื่อยจริง
วิ่งวันแรกใช่ไหม ไม่ได้มาวิ่งกี่เดือนละ
เดี๋ยวนอนไปดู โอ้ไม่โอ้ยังไม่หยุดเดี๋ยว
ไปไปเร็ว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 พ่อวิ่งแล้วเร็วเร็วเร็วไปกับพ่อเร็วเร็วเร็ว วิ่งเร็ว ออกกำลังกายเร็ว แม่อ้วง
จริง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 
เดี๋ยวเร็วเร็วพ่อทิ้งเชือกแล้วนะ ไม่ตามพ่อกับแม่กันแล้วไปนะ ไปนะ ใจไปแล้วนะ ใจอยู่นี่ เร็วเร็วเร็วตามมาเร็วพ่อปพ่อพ่อปล่อยเชือกแล้วนะ ไม่ตามมาก็เป็นแมวป่าเลยนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อันนี้ปล่อยเชือกแล้วนะคะทุกคน
ไปดิ
ปล่อยแล้ว
วิ่งมา
เร็ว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 ตามให้ทันเร็ว เร็วเร็วเร็วตามให้ทันเร็ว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 
วิ่งยิกยิกอะ
เร็วเร็วตามพ่อพ่อแม่แม่มานะ ใจไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะเร็ว เร็วไม่สนมาแล้วนะเร็ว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  ใจเร็วเร็วเร็ว
วิ่งวิ่ง วิ่งมาวิ่งมาวิ่งจึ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 ง วิ่งมาลูกวิ่งไปจึงจึง จึง วิ่งวันแรกเหนื่อย อันนี้ วิ่งมาพ่อก่อนลูก อ่ะไม่ มันเหนื่อยดิแม่
เร็วใจพ่อไปแล้วไม่ต้องรอแม่
จึง
อันนี้ปล่อยเชือกแล้วนะทุกคนให้เขาวิ่งเองนะ
ไป
ให้เขาตามเรานะ
ไปนี่ยัง
แม่แม่มาละไปเร็ววิ่งแม่ไปแล้วนะ เร็ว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 
ยิงยิงยิง
เร็ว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  ก็ตามมาอยู่นะทุกคน มาเร็ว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 พ่อกับแม่มาเร็ว ตามมาตามมาเร็ว เขาก็ตามเราอยู่นะ
เหนื่อยไหมอ่ะจ๊ะอ่ะจ๊ะเหนื่อยไหมลูกเอาลูกอีกนิดนึงลูกเออ อีกนิดนึง อ่ะจ๊ะ พ่ออยู่ไหน คุก
แน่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 
แน่คุกแน่
คุกแน่เดี๋ยวคุกแน่คุกแป้ง
ไปไม่คุกไม่คุก ดำ ไปคุกไปไปคุกตรงนู้นดีกว่าไปไปไป คุกคุก
เดี๋ยว
ไปไม่คุกไม่
<laughs>
อยากคุกอยากคุก
อย่าคุกฝุ่น ไม่เอาเหรอลูก
ไหนยัง
ไปต่อได้ยัง ไปต่อได้ยังไปแล้ว โอ้ยใจใจ
ยิง
พอเรียกแล้วไป เร็ว ไม่ไปแล้วนะไม่ไปแล้ว
ยิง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 
ใจ ไม่อะลูก ไม่ไหวแล้วเหรอ ฮะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอครับอ่ะ หนูไม่ไหวแล้ว ดูดิ ดูลูกฉัน ไม่ไหวแล้วเหรอให้พ่อพ่ออุ้มไหม ให้พ่อพ่ออุ้มไหม ใจ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ เหนื่อยแล้วเหรอครับ ไม่ไหวแล้วเหรอ ขึ้นนิดเดียวเองเนี่ยขึ้นนิดเดียวเองเนี่ย เนี่ยขึ้นนิดเดียวเองเนี่ย ไม่ไหวละ โอ้ยเหนื่อย ให้พ่อพ่ออุ้มไหม ให้พ่อพ่ออุ้มนะ โอ้เหงยดูหน้าพ่อพ่อ <laughs> หมาน้อย ชูใจมังเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ
ท้องร้องอ่ะลูกโกกากโกกากในท้องนี่หิวแม่ ท้องร้องอีกแล้ว หิวไงลูก
ก็มันไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยเกินไปแล้ว ไม่ไหวจริงๆแล้ว
อืม
ก็มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆแล้ว
หมดสภาพลูก
หมดสภาพเหรอลูกใช่
วิ่งวันแรกเหนื่อยนะ
<laughs>
อืม
หมดสภาพเลยเหรอครับ ฮะลูก หมดสภาพเลยครับวิ่งวันแรกครับ
ร้องมีร้องกกกากกกาก
ไม่ไหวแล้วครับ
ไปอืม
อ้าวไปต่อได้อีกเหรอลูกไป